สวัสดีค่ะเด็กๆครูเดียค่ะ
ครูเล็กค่ะ
โอ้เมื่อเช้าคุณครูเดียตื่นมานะคะอากาศเริ่มเย็นๆและลมพัดมานะทำให้เรารู้สึกร่างกายเย็นมากเลยใช่ไหมคะทีนี้สัปดาห์นี้เราก็เลยจะเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วย
ฤดูหนาวค่ะเด็ก
ๆอ่าก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูหนาวกันนะคะเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายให้ร่างกายอบอุ่น กับเพลงของคุณครูก่อนนะคะชื่อเพลงว่า
เพลงลมหนาวค่ะ
อ่าไปออกกำลังกายพร้อมกันเลยนะคะ ลมลมหนาวพัดมาเด็กๆพากันออกกำลัง ร่างกายอบอุ่นดีจัง ร่างกายอบอุ่นดีจังมาออกกำลังร่างกายแข็งแรงมาออกกำลังร่างกายแข็งแรง ลมหนาวพัดมาเด็กๆพากันออกกำลัง ร่างกายอบอุ่นดีจัง ร่างกายอบอุ่นดีจังมาออกกำลังร่างกายแข็งแรงมาออกกำลังร่างกายแข็งแรง
อ้าวคุณครูประสนเป็นอะไรคะเนี่ย
โอ้ยหนาวจังเลยไม่รู้เป็นอะไรวันนี้
อ๋อก็เพราะว่าช่วงนี้นะคะเด็กๆเป็นช่วงเวลาที่เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วค่ะ
อ่ะแล้วครูอ้อยไม่หนาวเหรอครับ
ไม่หนาวค่ะเพราะว่าคุณครูอ้อยใส่ชุดกันหนาวเรียบร้อยแล้วค่ะ ลักษณะของอากาศหนาวนะคะเด็กๆจะมี อากาศที่เย็นลงนะคะเวลาเด็กๆออกไปข้างนอกเนี่ยจะเจอลมพัดที่ทำให้เรารู้สึกเนี่ยหนาวขึ้นค่ะ นี่ไงคะโทษของฤดูหนาวนะคะเด็กๆอาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยไม่สบายเป็นหวัดได้ค่ะ
ทำยังไงล่ะครับ
ไอด้วยนะคะมีน้ำมูก แล้วบางทีนะคะอาจจะตัวร้อนเป็นไข้ด้วยค่ะ
แต่ต้องทำยังไงครับ
คุณครูประสนไปใส่ชุดกันหนาวดีกว่าค่ะ
อ๋อได้เลยครับ เห็นไหมครับครูอ้อยนี่มาแล้วชุดกันหนาวของครูประสน ไม่หนาวแล้วนะครับ
ดีมากเลยค่ะถ้าเด็กๆอยากจะรู้นะคะว่าฤดูหนาวเราควรแต่งตัวอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
อุ้ยอากาศข้างนอกเป็นยังไงบ้างคะคุณเมย์ตอนนี้
หนาวมากเลยค่ะลมก็แรงแรงค่ะ
ใช่ขนลุกไปหมดเลยเอ๊ะเราทำยังไงให้เราหายหนาวคะคุณเมย์
เราก็ต้องหาอุปกรณ์ในการป้องกันหนาวนั่นเองค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูครูเหมียวกับครูเมย์นะคะว่าจะแปลงร่างเป็นอะไรกันไปดีกว่า อ้าวสวัสดีค่ะเด็กๆตอนนี้ครูเหมียวและ
ครูเมย์ค่ะ
ใส่ชุดอะไรมากันคะครูเมย์
ชุดกันหนาวนั่นเองค่ะ
โอเคถ้าเราหนาวศีรษะมากๆเราใส่อะไรคะ
หมวกค่ะ
ถ้าเราหนาวมือนะคะครูเมย์
ถุงมือนั่นเองค่ะ
นี่ถ้าเราเย็นที่คอเด็กๆก็ต้องมีอะไรคะ
ผ้าพันคอค่ะ
ค่ะถ้าเราหนาวมากๆเลยก็ใส่เสื้ออะไรคะ
เสื้อแขนยาวค่ะ
อ่าเหมือนครูเหมียวกับครูเมย์เลยตอนนี้อุ่นมากๆแล้วก็ใส่กางเกงอะไรคะ
กางเกงขายาวนั่นเองค่ะ
อ่าสุดท้ายที่เท้าของเราใส่อะไรดีคะครูเมย์
ใส่ถุงเท้าแล้วก็รองเท้านะคะ
ค่ะนี่คือเครื่องแต่งกายในฤดูหนาวค่ะในวันที่อากาศหนาวมากๆเลยนะคะเด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะบ๊ายบาย
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้ในหน่วยฤดูหนาวไปแล้ว เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่าสภาพอากาศในฤดูหนาวเป็นอย่างไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ อากาศจะเป็นยังไงคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ อากาศจะเย็นลงแล้วก็จะรู้สึกหนาว อย่างที่สองคืออะไรคะ ลมเป็นยังไงคะ ลมจะพัดแรงมากๆเลย เมื่อเด็กๆออกด้านนอก นอกตัวบ้านเด็กๆต้องสังเกตนะคะ ว่าลมเยอะหรือเปล่า มีลมพัดหรือเปล่าค่ะ และเมื่อเด็กๆรู้แล้วว่าสภาพอากาศเป็นเช่นไร แล้วเด็กๆจะแต่งตัวยังไงนะ เด็กๆเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเด็กๆจะต้องแต่งตัวอย่างไร อันดับแรกเลยเด็กๆจะต้องใส่อะไรคะ ถูกต้องค่ะ ใส่หมวกเพื่อที่จะไม่ให้หัวของเด็กๆนะคะ รู้สึกเย็นค่ะ อันดับที่สองคือใส่อะไรคะ ถูกต้องค่ะ ผ้าพันคอ อันดับที่สามคือใส่อะไรคะ ถูกต้องค่ะ คือเสื้อกันหนาวหรือว่าเสื้อแขนยาวนั่นเอง อันดับที่สี่ใส่อะไรคะเด็กๆ ใส่กางเกงขายาวนะคะ อันดับสุดท้ายเด็กๆใส่อะไรคะ ถูกต้องค่ะ ใส่ถุงเท้าแล้วก็ใส่รองเท้านั่นเองนะคะ เด็กๆต้องคอยระวังสุขภาพนะคะ เพราะว่าโทษของฤดูหนาวคือจะทำให้เด็กๆรู้สึกไม่สบายและเป็นไข้ได้นะคะ ระวังสุขภาพกันด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับฤดูหนาวไปแล้ว เรื่องการแต่งกายไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูใบงานกันสิคะว่า คุณครูจะให้ทำอะไร อ่าใบงานใบที่หนึ่งค่ะ เด็กๆสังเกตดูสิคะ ในภาพมีรูปอะไรบ้าง อ้าว อะไรที่เกี่ยวกับฤดูหนาว ให้เด็กๆวงกลมไปเลยค่ะ อ่าต่อไปใบงานใบที่สองค่ะ เด็กๆดูสิคะ ในภาพมีอะไรบ้าง อ่ามีรูปพยัญชนะใช่ไหม อ่าเขาให้เด็กๆออกเสียง งองู อะไรที่ออกเสียงงองูบ้างคะ เด็กๆดูสิ มีรูปอะไรบ้าง ให้เด็กๆกากบาทไปเลยค่ะ
สำหรับใบงานที่สามก็ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงา ภาพก็จะมีผ้าพันคอ เสื้อกันหนาว หมวกไหมพรม และถุงมือ เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่ภาพกับเงาให้ครบทั้งสี่ข้อเลยนะคะ ค่ะ และใบงานที่สี่ค่ะ ก็เป็นนับภาพหมวกไหมพรม นะคะ เด็กๆลองนับดูนะคะ ว่าหมวกไหมพรมมีทั้งหมดกี่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ มีเจ็ดใบ เด็กๆก็ไปวงกลมเลขเจ็ด เด็กๆวงกลมให้ครบทุกตัวนะคะ เด็กๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตามช่องครูประสนด้วยนะคะ